มาประมาณ9 โมงกว่าๆครับตอนนี้เรา จะเริ่มเห็น แมคโครนะครับเริ่มทยอยลงหน้างาน ใกล้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ แต่ว่าจอมมารบูยังหยุดอยู่เนาะ ยังไม่ลงเห็นได้ยินข่าวว่า ไฮดรอลิกแตกนะ จอดอยู่ เห็น FC บอกมาอย่างนั้น เนี่ยครับก็ช่วยกันขุดช่วยกันดึงนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกไม่เยอะฮะ เนินสูงๆก็ลาบลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แมคโครคันสีเหลืองเบอร์อะไรเนี่ย โอ้ ดึงเอาเหล็กออกมาทั้งยวงเลยครับ คันเล็กแต่พลังเยอะ สุดยอดเลย ด้านนี้ก็ กำลังเคลียร์นะครับ ทุกมุมของตึกนะ เต็มหน้างานเลยตอนนี้เราจะเห็นแมคโครจอดเต็มนะ ช่วยกันทำงาน นะครับตอนนี้9 โมงกว่าๆเนาะ โอ้ เบอร์10นี่หัวยักษ์นะเนี่ย เบอร์10นี่ตุ๊กตุ๊กหัวยักษ์นะฮะ สีส้มเบอร์10โอ้โห เขาบอกว่าสีส้มเบอร์10เนี่ยลุยเต็มที่ สุดยอดเลย เนี่ยครับสีส้มเบอร์10ครับ เป็นหัวยักษ์นะสีส้มเบอร์10คนละมือคนละไม้ครับแมคโครเรา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เต็มที่เลยนะฮะ นี่ครับสีส้มเบอร์10ก็ลุยกันแบบเต็มที่เลยนะฮะ กองซากตึกก็ลดลงเรื่อยๆครับทุกคน นี่คือการทำงานของทีมแมคโคร เข้าสู่ วันที่ 26 ครับวันนี้ 26 เมษายนครับช่วงเช้า การทำงานก็คนละไม้คนละมือฮะ ตอนนี้กำลังไปทอยด้านนู้นออกมา รถขึ้นไปรถขับน้ำสามารถขึ้นไปข้างบนได้ละ จากตรงที่สูงทยอยออกมา เนี่ยครับทุกคนครับ คนละไม้คนละมือช่วยกัน ที่กำลังฉีดน้ำนะครับเพื่อลดฝุ่นเนาะ รถดำก็รอ standby หลายคันเลย อันนี้คือการทำงานวันนี้นะครับ ทั้งฉีด น้ำลดฝุ่น ตักนะครับ หรือซากปูนซากเด็กยังมีคนติดอยู่ข้างใน32คนเวลานี้นะครับ กำลังเร่งค้นหา กองปูนก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวอีกไม่นานครับก็เชื่อว่า จะเคลียร์พื้นที่ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ตีวงแคบลงเรื่อยๆนะครับเราจะเห็น แมคโครเต็มพื้นที่เลยตอนนี้นะ ช่วยกันตักช่วยกันขุดช่วยกันดึงคนละไม้คนละมือ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับผมฝาก Super Sticker Super Thanks เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศของวันที่ 26 ครับผม 26 เมษายน 2568 ครับช่วงเช้า กับการทำงานของทีม แมคโครนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ